สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แก๊งลูกปลา Channel ก็วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดตัวด้วยคลิปของหน้าตัวเองนะครับ เพราะว่า ไฟล์ตัวนั้นผมดันเผลอไปลบมันเข้านะครับ แต่ไม่เป็นไรทริปนี้เป็นทริปต้องเรียกว่าทริปลักเลียบนะครับ ได้ยินว่ามัน เบาเริ่มเบาลงแล้วลมทั้งคลื่นทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมกับพี่พลก็เลยว่านัดกันนะครับนัดกันพาพ่อออกไปด้วยนะครับ ก็ไปตกปลาที่เลนอกสงขลากัน เราไปตามซังตามกองประการังเทียมประมาณนั้นครับ ก็ เชิญไปรับชมกันนะครับ
มาก็เมื่อกี้ก็ cast ไปแล้ว นะครับไร้วี่แวว ก็เลยมา ลง micro jig ดูมั่ง ไมโครจิ๊ก 7 กรัมนะครับ ไมโครจิ๊ก 7 กรัมตัวนี้เป็นของแก็งลูกปลา แก็งลูกปลาเป็นเวอร์ชันแรกเลยครับเวอร์ชันแรกเลยที่ อัดทำเอาไว้นะครับอัครินแก็งลูกปลา นี่ตัวนี้7 กรัม ที่ผมมีนี่ก็ถือว่าเป็น rare item แล้วนะครับเพราะว่า ของไม่มีแล้วหมดละ มุดอยู่ใต้ท้องเรือ มุดอยู่ใต้ท้องเรือ มุดอยู่ใต้ท้องเรือ
พอพันกันเร่งแล้ว
พ่อปล่อยสายหน่อย อังจอไซโล สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ก็ได้แต่ปลาพวงนี่ เอาวะปลาหายากเอาปลาไปให้ลูกกินกัน
แล้วเร็วเร็ว
เอาแล้วเลย
ถ้าเสียชื่อ
ติดหินแล้วเลย เขาก็มีปลาเป็นเหมือนกันแหละ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋ออังจอก็ตกอย่างนี้อ่ะ เขาตกอังจอกันอย่างนี้นะครับ จ๊กกู มาแล้ว
เห็นไหม
ตักแก
โอ้โห แต่ละตัวของเขานะ
ตักแก โอ้ ตัวขนาดนี้แหละ หางแข็งหรือแข้งไก่ ให้ อาปากสิลูก อาปากหน่อย จะเอาเบ็ดออก พอได้อะไรครับอังจอเลยพี่ อ๋อจะเอาอินทรีได้อังจอวะ คราวหลังไม่ต้องมาตกปลาก็ได้มานั่งทำคลิปพ่อตกนี่ <laughs> ไม่ต้องทำคลิปตัวเองตกหรอกทำคลิปพ่อตกนี่มีให้ดูตลอดครับผม อ๋อตัวนี้ใช้ได้แล้วตัวนี้ใช้ได้ โอ้ ใช้ได้จริงด้วย
เครื่องสู้ๆอย่ายอมแพ้
หัวเรือเคลียร์กันเองเว้ย เหมือนปลาเลี้ยงไว้ประมาณอย่างนั้น วันนี้มาบ่ออังจอนะครับผม งัดแบบไม่ต้องกลัวหลุดแล้วนะครับหลุดก็ไม่พลือแล้วเห็นว่า พ่อก็สอยไป3ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ พอกินเริ่มมีเสียงนะ ปลาเริ่มมีเสียงเริ่มมาเลย โอ้ปลากินเป็นอย่างนี้นะครับ
เรื่องอย่างเงี้ย
โอ้ยพ่อปลาดีพ่อปลาดี
เป็นฝูงตัวใหญ่ๆด้วย
ปลาดีพ่อ ปลาดีพ่อปลาดีอังจอ อังโจกินจิกครับผมเย้ 2N 35 กรัม เน้นเบรกให้แบบว่าแข็งนิดนึงนะครับ ไม่ใหญ่มากพอได้มันมือ พอได้มันมือโอ้โห 2N ทำงานนะครับ ไม่ต้องไปหยิบกุ้งเป็นนะครับผม ใช้ได้เลย นี่ก็หินดานใช่ไหมพี่ หินดานในใช่ไหมพี่ เรียบร้อยครับผม ลงปุ๊บก็อยู่ปั๊บเลยครับ หลุด โซกลีเลยแท้อ่ะ
ลูกปลาครับลูกปลาพี่
ลูกปลาพี่ ผมมันพวกเล่นลูกปลา
โอ้ นกเลยอ่ะวันนี้ สักลาป่ะ
<laughs> ผมชอบเล่นลูกปลา
พอแล้ว
แล้วมันกินอะไร มันกินสาวขนครับผม กุ้งเป็นไม่ต้อง ยังจิกได้อยู่ ยังจิกได้อยู่
โอเค
ตัวไม่ใหญ่ก็ยังจิกได้อยู่ ได้ไหม
ได้สิ
ได้อยู่แล้ว ใช้ได้ไหมตัวนี้ใหญ่ไหม ไม่สมชื่อกันลูกปลาหลาแล้วนะ
ลูกปลามันต้องตัวเล็กสิ
ตัวเล็กได้ได้ไงในกระมังผมไม่ใหญ่นะ กระมังที่ผมสรรสร้าง ทำไมล่ะ
ติดนิ้วด้วยได้สิ
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวจะตัดต่อเอา พังถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ได้ไหม ได้อยู่แล้ว ใช้ได้ไหมตัวนี้ใหญ่ไหม ไม่สมชื่อกันลูกปลาหลาแล้วนะ
ลูกปลามันต้องตัวเล็กสิ
ตัวเล็กได้ได้ไงในกระมังผมไม่ใหญ่นะ กระมังที่ผมสรรสร้าง ทำไมล่ะ
ติดนิ้วด้วย
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวจะตัดต่อเอา พังถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ